สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มีพระมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ <coughs> ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ พระมีซ่อมมานะครับ เนื้อจัด มีซ่อมมีเซาะมานะครับผม มีคราบกาวบ้างเนาะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้กาวอะไรนะ เนี่ย เนื้อสวยดีนะครับ นี่ฮะ เหมือนเขา ทากาวแล้วเลอะนะฮะ แล้วก็ใช้เนื้อพระ มาโปะนะครับ ใช้เนื้อผงนะ มาโปะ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 ไว้นะ นี่ผมลองขูดแล้วไม่ออกนะ แข็งนะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดดีนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยเนื้อนี่เขาโปะไว้เนาะนะครับ นี่เนื้อจริงก็อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่เนื้อจริงนะ เนื้อจริงเนื้อสวยมากนะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เปิด 2,500 นะครับ ทักมาคุยกันเนาะ นี่ ประมาณนี้ครับผม 2,500 ครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมมีซ่อมมีเซาะนะครับผม เหนือจัดนะ ลองดูครับ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับ ต่อรองเอานะครับ 2,500 บาทครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม โอเคนะครับ